เพนนีมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมกับเสื้อคอตตอนรุ่นใหม่นะคะ ทรงแขนสั้นนะคะ เป็นผ้าคอตตอนพิมพ์ลายขึ้นมาใหม่นะคะ นี่นะคะ และแทรกด้วยทริมลูกไม้นะคะ แทรกชิ้นต่อชิ้นเลยค่ะ ทรงผ่าวีนะคะ กระดุมตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ มีซับในสายเดี่ยวเป็นผ้าคอตตอนเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้า มีซิปข้างสวมใส่ง่ายนะคะ ด้านหลังค่ะ เพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S อก สามสิบหก นะคะ เอวจะอยู่ประมาณ สามสิบห้า นะคะ สะโพกเกือบเกือบสี่สิบ นะคะ ความยาว ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ มีสี่ขนาดนะคะ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ค่ะ คุณลูกค้านำไป match ใส่กับกางเกงยีน กางเกงผ้า กระโปรง ชิวๆได้ทุกวันเลยค่ะ คุณลูกค้าใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ มีสองสีนะคะ เพนนีรีวิวที่สีม่วงนะคะ สีที่สองที่สีเขียวนะคะ คุณลูกค้าโทนออกเขียวนะคะ แทรกลูกไม้ด้วยสีครีมอะค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ รีวิวที่ไซส์ S เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า เนื้อผ้าใส่สบายค่ะ ซักง่ายดูแลง่ายนะคะ เรียนเชิญนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ